มโนราห์โรงครู พิธีกรรมผูกสายสัมพันธ์คนใต้ ในวัฒนธรรมถิ่นใต้ นอกจากงานบุญเดือนสิบแล้วก็มีงานมโนราห์โรงครูนี่แหละ ที่ญาติพี่น้องจะได้กลับมาไหว้ผีบรรพบุรุษแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ความพิเศษของพิธีกรรมนี้ก็คือ ลูกหลานจะได้พบปะพูดคุยกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว โดยผ่านทางร่างทรงประจำตระกูล จุดมุ่งหมายหลักของการแสดงมโนราห์ในงานนี้ ไม่ได้อยู่ที่การให้ความบันเทิง แต่ทำหน้าที่เชื่อมสายใยและผูกสัมพันธ์คนใต้ในโลกนี้และโลกหน้าให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
เชื่อพอคุณสัพพาไอแต่มันครูนาคาถาเทยา คาแต่พอเทมาสิลาโอ ลา
เขตแห่งโรงครู ในวัฒนธรรมมโนราห์ ตายายมีทั้งที่ปรากฏในตำนาน และตายายที่เคยมีตัวจริงอยู่ในโลกมนุษย์ ตายายที่ปรากฏในตำนานหรือเรียกกันว่าครูหมอมโนราห์ เป็นตายายที่ปรากฏชื่ออยู่ในตำนานกำเนิดมโนราห์ ซึ่งลูกหลานมโนราห์แต่ละตระกูลอาจจะนับถือครูหมอมโนราห์ต่างกันไป ตายายและครูหมอมโนราห์ในความรับรู้ของชาวบ้าน เป็นสิ่งที่มีพลังอำนาจมาก มีทั้งฤทธิ์ให้คุณและโทษแก่ลูกหลาน สามารถติดต่อกับลูกหลานได้โดยผ่านร่างกายของลูกหลานคนนั้น ถ้าลูกหลานประพฤติตัวดี ตายายก็จะดลบันดาลให้พบแต่สิ่งดีๆ รวมทั้งกรณีที่ตายายต้องการให้ลูกหลานคนไหนสืบทอดเป็นมโนราห์หรือร่างทรง ลูกหลานคนนั้นจะมีอาการผิดปกติ
บิดามารดาเวลามาปกเอซีให้บารมีตายายพี่น้องได้รับเสื้อ นามเครื่องนางเศร้าเอ้ย สวรสแม่น้ำเพชรรัก แม่เออมาโยไว้กาคนลูกโลทันได้มาปลาดี เกลียงดี ว่าเออให้ลูกแรงดีกะลัวดีกล่าวข้ามานำกล่าวจิต ได้ชมได้เชยข้าเลยซุ้งแม่นาธรณีคงคาเสียแล้วนะ เอาบารมีสิริโชคมงคลเกิดแม่นาแกลูกหลานงามเลย จะแลมาลูกหลานรำรันนอนให้ตาพลานโอยพรเสียก่อนละนะ เห็นไส้ตาพลานไส้ตัวเสื้อกระมูเข้ากับพร้อมมาเข้าลงดูราก็จะงามเลย เงินทองเต็มผ้าเลย ของเงินทองเต็มผ้าเลย พรานน้ำมือชื่อใดให้รองบอกออกมา น้ำมือชื่อใดร้องบอก
แทงเข้ การทำจระเข้ทำด้วยหยวกกล้วยพังลาอายุประมาณ 2-3 ปี จระเข้จะต้องทำอย่างประณีตบรรจง มีการแทงหยวกกล้วยให้เป็นลวดลายกนกสวยงามน่าดู คนที่แกะสลักหยวกให้สวยงามต้องมีฝีมือดีเป็นพิเศษ ปัจจุบันหาดูได้ยากมากและกำลังจะหมดไป การรำแทงเข้หรือการรำมโนราแทงเข้ใช้รำในพิธีโรงครูเท่านั้น โดยจะรำหลังจากคล้องหงส์แล้ว ผู้รำมี7คน มโนราใหญ่รำเป็นนายไกร ที่เหลืออีก6คนเป็นสหายของนายไกร จระเข้1ตัวทำจากต้นกล้วยพังลา จระเข้ที่ทำก็หมายถึงชาละวัน ซึ่งเป็นตัวแทนของความโชคร้ายและสิ่งไม่ดี ผู้ที่รับบทไกรทองจะทำหน้าที่แทงจระเข้ตัวนั้นให้ตาย และจะนำซากไปลอยน้ำ ประเพณีและวัฒนธรรมการรำมโนราห์โรงครูที่น่าเลื่อมใสศรัทธาเหล่านี้ จะคงอยู่ต่อไปหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับคนรุ่นหลังอย่างพวกเรา หากเรายังเล็งเห็นถึงความสำคัญและยังคงสืบทอดวัฒนธรรมเก่าแก่ของรุ่นปู่ย่าชาวปักษ์ใต้แบบนี้ต่อไป สิ่งที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมและเหนือสิ่งอื่นใด คือเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจ จะดำรงอยู่คู่คนใต้แบบนี้สืบต่อไป
แม่เจ้าครูรักรู้ทวนตัวมาพร้อมแล้วว่าข้าขอแค่เป็นเพลงกับพระคาถาละเอย
เอยรักครูแล้วก็แก้วเป็นเพลงพระคาถา